เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะทุกคนที่เริ่มอ่านคลิปเช้าไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะทุกคนเราเพิ่งตื่น ถามว่าทำไมน้องเราเพิ่งตื่นก็คือแบบกินยาแก้น้ำมูกลดน้ำมูกเข้าไป คือแบบน้ำมูกมันไหลคือน้ำมูกไม่ได้ไหลหรอกแต่จามบ่อย จามจนขี้มูกมันไหล <laughs> ไม่รู้ป่วยหรือเปล่าแล้วรู้สึกแบบปวดหัวนิดๆนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวสกินคีล่านะคะ สกินใหม่ที่เขาแจกฟรีบางช่องเขารีวิวไปแล้วแหละช่องเราเพิ่งมารีวิว ทำคลิปอยู่แม่ ทำคลิปอยู่
ดูแลป้อมด้วยอยากรู้จังได้เลย ต่อจากนี้
คลิปนี้ก็ว่าจะไม่พูดเยอะนะจ๊ะทุกคนเพราะว่า มัน จะพูดว่าไงดีวะ
เซฟีราเป็นของข้า
ไม่อยากพูดเยอะทุกคนเข้าใจไหม ก็คือไม่ได้ปวดหนักมากแต่ก็แบบ หรือไม่ได้ปวดหนักมากแต่ก็ต้องพัก
ไม่ต้องตกใจ
ฝั่งข้ามไม่มีคีราดีแล้ว
ถูกโจมตี
ถ้ามีคงมันอะไรหนัก
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟีรางั้นหรอ ข้าทิ้งไปหมดแล้วเลย
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ
กลับไปกัน
เอาแวนก็ได้จ้าลูกโอ้โหไม่ได้
ได้เลย คิดถึงกลิ่นอาย ของแม่จังเลย
ไม่ได้ว่ะลูกคนไม่ได้ไม่ได้ถอยถอย
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน มันไม่ได้จังหวะมันไม่ได้
อย่าคิดจะไปไหน
คือถ้าเราเข้าไปอีกนิดเดียวเราตายค่ะทุกคน มันไม่ได้
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
มันไม่ได้จริง ถึงเราจะเป็นฟาร์มเราก็ต้องฟาร์มก่อนอะ คลิป นั่นขอให้ ดีนะกดธรรมดากดแรงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ diamond ขึ้น diamond อยู่ rank diamond แล้วมันขึ้น commander ยากค่ะทุกคน
ถูกโจมตี ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
ที่เรารู้เพราะว่า ฉันก็อยู่แค่ diamond แล้วลงมาอยู่แพลตตินัม มันยาก ยากมาก
ระวังได้เลย
อัดคลิปตอนไหนก็ได้ อัดได้หมด
รอในพุ่มไม้ก่อนได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใช่ไหม งานเข้าแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วยกำลังไปหานะ An enemy has been defeated. พุ่มไม้ด้วย อย่าคิดจะไปไหน An ally has been defeated.
งานเข้าแล้ว เล่นคีล่าไม่เป็นด้วย เอามาฝึกเล่นเฉย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
โอ้ย
ของเราถูกโจมตี
ไม่ไหวว่ะ เพื่อน skin นี้มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกเอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกทุกคน เราเข้าไม่ได้อะเซนเนียมันเกาะถึก
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มก่อนปะ ไม่แน่ มันจะเป็นเช่นนั้น
กำลังไปหา
เฮ้ย ไม่ไหวเว้ย ไปก็ได้
ถอยก่อน
มันเกินไป
An enemy has been
หมายถึงมันแรงเกินไป ไม่ได้เลยสกิลคอนเทนต์นี้ไม่ได้บอกว่าจะมาคิวนะมารีวิว skin มันไม่มีเอฟเฟกต์หรอกค่ะทุกคนมันก็แค่แบบคีย์หน้า skin ทำ limited สีเขียวธรรมดาธรรมดาแต่รู้ไหมถ้าทีเอ็นเขาแจก skin ธรรมดาแบบว่า ขึ้นชื่อว่า skin ฟรีอะ limited เขียวอะ ขึ้นชื่อว่า skin ฟรียังไงมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์หรอก นอกจากจะ
ได้เลย
Enemy ultimate.
skin แวน
ช่วยดู วี
แวน จีนอะ ซึ่ง skin นี้มันก็เป็น skin ที่เขานึกจะแจกฟรีแจกฟรี
พุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ไม่แจกฟรีเรื่องอะไร
รวมตัว
Your tower has been destroyed. เซฟีราเป็นของข้า
ไม่ค่อยชอบนาตาย่าเลย
ก็
คีล่าเล่นคลิปเดียวนะไม่เล่นแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่มันรู้สึกไม่ถนัดเล่นคีล่า
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟีรางั้น
Your tower has been destroyed.
เกมนี้ไม่น่าจะชนะหรือเปล่าวะ
เจ้าซ่อนนะ
อ้าวจริง ตีไม่เข้าจริงๆ
Run away. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
อ้อไม่ไหว
Enemy double kill.
skill ไม่เข้าเลยอ่ะ
ถอยด้วย
โอ้ my god skin limited ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนคลิปนี้ skin พีทออะไรสักอย่างอะแหละแจกฟรีค่ะทุกคน ทำภารกิจได้ทำภารกิจได้ฟรีค่ะทุกคน
เราเกิดมาเพื่อ
แล้วบอกตรงนี้นะว่า จะเอาก็เอา ถ้าใครมี skin เนสโกะอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอา skin นี้ก็ได้นะทุกคน เพราะเนสโกะอีกนะมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วเนสโกะมันยังสวยกว่าอีกแล้วก็ skin legend อะยังสวยกว่าอีกแต่ก็นะขึ้นชื่อว่า skin แจกฟรียังไง
คิดถึงเรียน
มันจะสวยได้ยังไงล่ะช่วงที่แจกฟรีอ่ะ อีอ่ะเราไม่ได้มี rune มันด้วย เฟนิกซ์ถ้ามึงจะเฟนิกซ์ถ้าคุณจะฟังก็ฟาร์มไปเลยไป
ที่พิเศษที่สุดของ
เซ็ง คลิปหน้าไม่เอาละ ไม่อยากเล่นแรงแล้วทุกคนเราไม่เล่นแรงถ้าถามว่าทำไมไม่เล่นแรงหลอนค่ะทุกคนหลอน แรงมากตอนนี้ เมื่อวานเตี๋ยวเซียนโรมมิ่งยังจะไม่รอดเลยนี่มันคีล่าฟาร์ม
กำลังไปหา
โอ้ยไม่ไหว
Onslaught.
ไม่ไหว ไม่ไหวที่แบบว่ามันดูดเลือด โอ้ยตายแล้ว
An ally has been defeated.
แพ้แล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคน
โอเคค่ะทุกคนจบคลิปรีวิวให้แล้วค่ะ
ข้า
คือ skin มันก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะ ไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะเอฟเฟกต์ก็คือเหมือนไม่มี skin อะเป็น skin นี้มีแต่เขียวที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin เอฟเฟกต์ skin ก็คือสีเหมือน ไม่ได้ใส่ skin อะนี่นะ แต่ว่าโมเดลก็คือเปลี่ยน โมเดลก็คือสีโมเดลก็คือสวย แต่ก็เอฟเฟกต์ก็ไม่มีค่ะทุกคนแค่นั้นแหละ จบการรีวิวนะคะ มันก็มีแค่นี้จริงๆแหละจะเอาอะไรมากเนาะ แต่ skin แจกฟรี ถ้า skin เติมแบบ
คิดถึง
ดีเจนมันมี skin มันก็มีเอฟเฟกต์แหละเรสโกก็เป็น
แม่จังเลย
skin collab กับดาบพิฆาตอสูรกับ Demon Slayer ค่ะ อันนั้นมันก็ยังมีเอฟเฟกต์ skin อันนั้นมัน skin เสียเงินเว้ย skin เสียเงินยังไงก็ดีกว่า skin ฟรีอ่ะ
ไม่ต้อง
skin แจกฟรียังไงมันก็ไม่ค่อยมีดีอะไรอยู่ แต่ถ้าเป็นแก๊กก็เป็น skin แจกฟรีแต่มันเป็นของเทศกาลตรุษจีนนะทุกคน
Ultimate.
ถามว่าทำไมเราไม่ยอมฆ่า
An ally has
ก็ฆ่าไม่ได้
defeated. Shut down. Enemy double kill. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ไม่ไหวว่ะ ได้ไหมแค่คิวเดียวเอง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ได้ไหมแค่คิวเดียวเอง
รวมตัวได้เลย
ไม่ชอบนาตายาเลยอะ
เป็นของข้า
รู้สึกไม่ถูกชะตากับนาตายาอย่างแรง
รวมตัว
ถามว่าเกมนี้ฉันเกลียดตัวอะไรสุดฉันเกลียดนาตายาทุกคนนาตายามันรู้สึกแบบ
ไม่ต้อง
มันขัดอันติฉันมันขัดทุกอย่างเลยอะ
จะคิดจะไปไหน
ฉันจะไม่เกิดก็เพราะเหตุนี้แล้วมันไม่ต้องเกิดแล้วล่ะเกลียดเกมแล้ว
ขอกอดหน่อย ไม่ต้องตกใจ คิด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กำลังไปหา
An enemy has been defeated.
อ๋ออีเซเนียมมาฉันเกลียดเกาะเซเนียมเว้ย เกลียดเกาะมันว่ะ สิ่งที่ฉันเกลียดในเกมนี้คือฉันเกลียดเกาะเซเนียม มันเจาะยากเหลือเกิน
Dark Slayer has been defeated.
Shut down.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว Nice assist.
เซเนียมมันจะมาแน่ๆนั่นเขาให้
ถอย
มันมาแหละ แต่ว่า
Enemy ultimate.
เข้าไม่ได้
An ally has been defeated.
เข้าไม่ได้เว้ย
กำลังไปหานะ
เข้าไม่ได้ค่ะทุกคนเข้าไม่ได้ตีไม่เข้าก็เข้าไม่ได้
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจาก
แล้วมันเหมือนโดนเกาะสะท้อนนั่นเขาให้ว่าแล้วทำไมตีไม่เข้าเกาะสะท้อนมันแผ่นนี้มันแรง เข้าใจปะเออ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ทำไงดีวะแพ้อยู่แล้วแหละ เกมนี้
ที่พิเศษที่สุดของ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้า
เกาะสะท้อนโอ้แรง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy has been defeated.
ยอมตายแล้วกัน
An ally has been defeated.
มันเกาะสะท้อนเน้นๆ
An enemy has been defeated.
ฉันเกลียดนาตาย่ายังไงไม่รู้เว้ยทุกคน ไม่ถูกชะตากับนาตาย่าอย่างแรงอะทุกคน อันติก็ธรรมดา เปลี่ยนแค่โมเดล skin ระดับ limited เขียว ไม่ต้องหวังเรื่องเอฟเฟกต์ skin จำคำนี้ไว้นะ ulti ไม่มีเอฟเฟกต์ มันเป็น skin ระดับ limited เขียว ไม่มี มีดีแค่โมเดล
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
โมเดลก็คือ โมเดลเปลี่ยนแต่ ulti ก็คือเหมือนเดิมจำคำนี้ไว้ค่ะว่า skin แจกทุก skin ไม่มีเอฟเฟกต์
ไม่ต้องตกใจ
มีแต่ถ้าจะเป็น skin เทศกาลถ้าถามว่า skin แวนเราเติมหรอเราไม่เติม มันแจกมานานแล้ว
กำลังไปหา
เลือดของฉันเหลือน้อย
โอ๊ย ฉันเกลียดจริงๆ สวย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ ขวานโอ้ลงขวานโอ้ย
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
เพื่อน
super creep
ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันหรอก
Has been destroyed.
เพื่อนฉันขอโทษแล้วกันนะ เอฟเฟกต์ไม่มีอะไร ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เครียด ไม่ได้แคร์เลย กดธรรมดาอย่าซีไป มันแค่รีวิว skin ไม่ได้มันต้องการแบบความตึง
อย่าวิ่งหนีข้านะ
ตัวเอียตัวนี้เราไม่ได้ถนัดเล่นด้วย
ถอย ได้เลย
เซฟีราเป็นของข้า
อ้ายมันแย่งฉัน ไม่ใช่ออกทอยนะเว้ย
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
รู้สึกแปลกๆมันจะออกทอย แก๊กถ้ามันดึงมาก็ดี
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy
เอ้ย
kill. An enemy has been defeated.
เอา จริงดิ จบเถอะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกมนี้ไม่รอด ไม่น่ารอดที่แท้ทรู
Let the darkness embrace you.
มันไม่ไหวอ่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไม่เคยเล่นฟาร์มเลย
You have been defeated.
โอ้ยไม่เคยเล่นฟาร์ม ขอโทษนะทุกคน
ขอโทษด้วย
เล่นคีร่าไม่เป็นเพิ่งหยิบคีร่ามาเล่นนั่นแหละจะให้เรารีวิว skin แบบดีๆแบบตึงๆมันก็ไม่ได้หรอกทุกคนเล่นแต่บัตเตอร์ฟลายกับซัน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
อีล่าแบกหนักเลยแทนคราวนี้
Enemy ultimate.
ไม่ไหวจริงๆเพื่อน ดูมันออกทอยมาดิ
Bloodbath.
<sighs>
ปรับตัว และก้าวข้าม
ตอนนี้ถือว่าโมฆะแล้วกันนะทุกคนเล่นไม่ได้เลย คือเล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งไม่เคยดูค่ะเขาเล่นวิคีร่า
อันไหนตัวจริงกันนะ ไม่ต้อง เซฟีราเป็นของข้า
ทำไมสกิเสียงคีร่าสกินนี้มันแลโรคจิตจังเลยวะ
กำลังไปหานะ
คีอะไรนะเซฟิล่าเป็นของข้าโอ้โหแล้วเสียงคือแบบนึกว่าแวมไพร์จะดูดเลือดค่ะ ไม่ออกทอยอ่ะฉันจะตีเขาไหมล่ะ
ของแม่จังเลย
You have defeated an enemy.
เพื่อนนะ วีล่าโดนตามล่าว่ะเพื่อน
เคลียร์คลิปเลนมังกรทีได้เลยระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
แก๊กดึงนะเว้ยแก๊ก แก๊กบอกกูดึงอยู่แล้วแหละ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยชนะมั้งวะเฮ้ย
ถอย
สีไอเซลฟิต
ได้เลยเซฟิส
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
มันจะเอาเหรอ
ถ้าข้าทิ้งไปหมดแล้ว กำลังไปหา
An enemy has been defeated.
เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้ว มาถึงคีร่าแล้วเริ่มแรงแล้ว
เซฟิร่าเป็น
เคลียร์คลิปเลนระวังพุ่มไม้ด้วย
อันไหนตัวจริงกันนะ
เริ่มพอไหวแล้ว วีล่าบอกกูแบกกันจัดเลย
ท่านคือคนที่เก่งที่สุดของข้า
วีล่าเดอะแบกกันค่ะเลยค่ะตาเนี้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กลัวมันตีดาร์กอะไร
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
ถอย
นอกจากการอัตยาได้อะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้า
You have been defeated. Enemy double kill.
โอแพ้ งานเข้า
An enemy has been Defeated. Enemy onslaught. An ally has been defeated. Double kill.
แพ้หมดตี้
ยอด
ไม่ไหวว่ะ
Enemy double kill. Aced.
ไม่รู้จังหวะเข้าอ่ะ ไม่ไหว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เราไม่ไหวอ่ะทุกคนเราเล่นไม่ไหว อะไรก็บอกว่าเราไม่ไหวใช่ไหมคืออย่างนี้นะทุกคนเราไม่เคยเล่น คีร่าแล้วเพิ่งมาจับ
Defeat.
ก็แค่มารีวิว skin จะอะไรกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ของวางแรงนะคะ ก็แค่มารีวิว skin ไม่ได้มาเล่นแรง และอย่างไม่ได้เสียดาวเว้ย